ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเดินเหยียบขี้หมาเข้าห้าง จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย มาจากเชอรี่ เดี๋ยวไปห้างกันไหม โอเคเลย ฉันก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันช่วงตอนบ่ายน่ะ โอเคเลยจ้า ได้เลย เออแต่ว่านี่ นี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเมแกน อ๋อ พอดีฉันแต่งเป็นไก่บักโจ้น่ะ ฮะ ไก่บักโจ้นั่นเหรอ ใช่แล้วเห็นไหมล่ะ ฉันติดขนตาทำปากกระจับแบบตัวมัมตัวแม่มากเลยอ่ะ เหมือน คนนึงน่ะ อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันก่อนดีไหม พอดีฉันอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆน่ะ โอเค ฉันก็อยากกินเช่นกัน ได้เลยจ้า ถึงแล้ว มาจากเชอรี่ เดี๋ยวเราลงไปกันเลย โอเคเลยจ้ะ เออ แต่ว่าฉันอยากกินน้ำแข็งใสมากเลย วันนี้แบบอากาศโคตรร้อนเลยอะใช่ ฉันก็คิดแบบนั้นเช่นกัน ฉันก็อยากกินน้ำแข็งใส ใช่แล้ว งั้นไปซื้อกันเลยดีกว่า งั้นเอากาแฟหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็สับปะรดหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้านี่จ้าขอบคุณจ้า ค่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะเจ้าเนี้ย ใช่แล้วกินคลายร้อนได้โคตรดีเลยอ่ะ เออ แต่ว่าเชอรี่ ซื้อสายไหมดีไหม โอเคได้เลยจ้ะ ฉันก็อยากกินสายไหมเหมือนกัน งั้นของฉันเป็นสีฟ้า ส่วนของเธอเป็นสีม่วงโอเคไหม งั้นซื้อปลาหมึกดีกว่าเจ้านี้อร่อยเลยเอาวันนี้อันนี้ค่ะ ได้เลยครับนี่ครับ ขอบคุณครับค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลย ชิมแบบนักรีวิว ปลาหมึกคุณลุงคือแบบอร่อยมากรสชาติแบบ ใครที่ชอบกินเผ็ดหรือไม่กินเผ็ดก็น่าจะกินได้แต่เป็นรสชาติที่อร่อยมากเข้มข้นมากเลยอ่ะน้ำจิ้มฉันชอบมากเลยฉันก็ชอบมากเช่นกัน มาเดี๋ยวเราไปห้างสรรพสินค้าดีกว่าไหม ไปเดินตากแอร์ชิลๆน่ะ ได้เลยฉันก็อยากไปมากเนี่ย ห้างตรงนั้นเปิดใหม่เปิดไม่ได้ถึงหนึ่งอาทิตย์เองโอ้โห แบบนี้ฉันต้องลองไปหน่อยแล้วเปิดมาตั้งหนึ่งอาทิตย์ฉันยังไม่เคยไปเลยโอเคเดี๋ยววันนี้แหละจะเป็นวันที่ฉันต้องไป เออแต่ว่าไม่แกนเธอขี่รถมาผิดหรือเปล่าเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าฉันก็ไม่เคยมาเหมือนกันพอดี พวกเอิมนี้น่ะมันบอกทางฉันมาตรงเนี้ยโอ้ยจะบ้า เนี่ยดูสิมันไกลกว่า เออแต่ว่าเธอรู้ได้ไงเธอเคยมาแล้วหรอ เฮ้ยฉันก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะก็ อยู่กับเธอไงรอบนี้ก็จะเป็นรอบแรกไง โอ้ยอะไรเลยเนี่ย เราจะบ่นทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าขี่รถไปตรงไหนต่อนะเชอรี่ หน้าตรงไปละมั้งใช่ใช่แน่นอน ถ้าไม่ใช่ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะรอบนี้ก็เป็นรอบแรกว้าย ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันนี่ไงเห็นไหมมาถูกแล้วเนี่ยตามที่เธอบอกนะเชอรี่โอเคเดี๋ยวเราจอดรถอยู่ตรงนั้นดีกว่า เออเมแกนขี่รถดีๆหน่อยสิ โอเคฉันก็ขี่ดีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมาถึงอย่างปลอดภัยเห็นไหมเชื่อใจฉันได้เลยจ้ะเชอรี่ เออน่าเชื่อใจอยู่หรอเนี่ย ก็ใช่สิฉันเป็นเพื่อนเธอนะโอเคโอเค โอ้โห ดูสิห้างโคตรใหญ่เลยอะเอ๊ะเนี่ยมีเปียโนด้วยอะ ใช่แล้วฉันก็ ห้างโคตรใหญ่เลยอะ กินอะไรเหม็นเนี่ย โอเคมีห้องสมุดด้วยแฮะแต่ตรงห้องสมุดไม่เห็นมีใครมาเลยอะ เนี่ยดูสิมีโซนเสื้อผ้าด้วยอ่ะ ใช่แล้ว โอ้โห อีกลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย ได้กลิ่นเหมือนฉันปะ ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันน่ะ เออเชอรี่ทำไมพวกเขามองพวกเราแรงแบบนี้เนี่ย อีใครเอาอะไรมาปล่อยเนี่ยเหม็นจังเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย พวกนั้น เออแต่ว่าเอาวันนี้ดีไหม โอเคฉันก็อยากได้เหมือนกันเอาตัวนี้แหละ เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ เฮ้ยใครมันไปเอาอะไรเหม็นๆมาซื้ออะไรเหม็นมาหรือเปล่าเนี่ย เอาปลาร้าเข้ามากินหรือเปล่า หรือว่าอะไร แต่ว่าปลาร้าบ้านฉันหอมนะ ใช่ใช่บ้านฉันก็เหมือนกัน อุ๊ยอันนี้กลิ่นอะไรเหม็นเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ไอ้แป๊กตดหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้ตดนะ เอ๊ะทำไมตอนที่เราเดินไปตรงไหนทำไมเขาถึงบอกว่ามีกลิ่นอะไรเหม็นๆ โอเคไม่เป็นไร เอ๊ะกลิ่นเหม็น แม่ค้าตดหรือเปล่าเนี่ยแม่ค้า วายตายแล้วนี่ฉันเผลอเหยียบขี้หมามาหรอเนี่ย อันฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย อืมกินไรเหม็นเนี่ย ใครเอาไหลเข้ามา หรือมีคนตดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย งั้นงั้นอยู่ตรงนี้แหละ อ้าวมาอะไรโซนเนี้ย โอ้ย ซื้อบ้านหลังใหม่ โอเค เดี๋ยวต้องหาซื้อเตียงเหลือแค่เตียงนอนว้ายอาจุ้ยทำไมเตียงนอนมันมีรอยแบบนี้ล่ะเนี่ยอ้าวเตียงนอนขึ้นลาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ใครเป็นคนขายเนี่ย หรือว่าเป็นลวดลายใหม่ อาจจะเป็นลวดลายหรือแบบแบรนด์อะไรประมาณนี้ก็ได้ เออจะรู้ไหมเนี่ย ว่ารอยนั้นเป็นรอยขี้หมาน่ะ เออโอเคจ้ะเชอรี่เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าจ้า อ้าวทำไมรีบกลับเร็วขนาดเนี้ย มาซื้อเสื้อผ้าก่อนสิ ว้าย ว้ายตายแล้ว เออเออจะผิดค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนฉันไหม เอิมฉันไม่เห็นนะ เนี่ยมันมีคนไปโหนเราแขวนเสื้อผ้าน่ะ เฮ้ย จริง ดิ หลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย